ครับแล้วก็เปิดโปรแกรม Bandicam ซึ่งผมเปิดไว้แล้วนะฮะ Bandicam หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ ทีนี้เราก็สามารถไปเซตได้ไปที่ Home นะ เราสามารถที่จะตั้งได้ว่านะบันทึกนะเป็นหน้าจอนะผมตั้งบันทึกเป็นหน้าจอไว้นะฮะ แล้วก็ General ก็สามารถไปตั้งได้ว่าจะให้บันทึกไว้ที่ไหนนะวิดีโอนะตั้งเป็นปุ่ม Record หรือ Stop นะ แล้วก็สามารถตั้งได้ด้วยว่าเราจะโชว์ mouse cursor นะครับบนหน้าจอด้วยหรือเปล่า ถ้าเราไม่ได้ติ๊กไอตัวเมาส์เนี่ยมันก็ไม่เห็นนะฮะ โอเค สามารถตั้งความละเอียดของของวิดีโออะไรได้นะฮะ ตัวนี้นะฮะ เอ็ม พี โฟร์ ก็ตั้งได้นะฮะ สามสิบ เฟรม per second นะครับ โอเค ตรงนี้เราก็สามารถที่จะตั้งว่าเราจะเอาเสียงมาจากไหนครับ ไมโครโฟนของอะไรก็ว่าไปนะครับ อันนี้เป็นไมโครโฟนนอกที่ผมต่อเข้าไปนะครับ เว็บแคมมีเว็บแคมด้วยหรือเปล่านะครับ ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องใส่นะปิดนะครับ ซึ่งตัวนี้เราสามารถที่จะกด Record ได้เลยนะสมมติผมกด Record ปุ๊บ อ่า ตอนนี้ทุกอย่างนะฮะที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอก็จะถูกบันทึกไว้นะทีนี้ถ้าเราจะต้องการเปิดไฟล์ขึ้นมานะครับนะครับแล้วก็เปิดมาได้ แล้วก็ present ได้เลยนะครับ present พูดไปจนจบนะฮะนะครับ แล้วก็มาพอพูดเสร็จนะครับ ก็กดที่ปุ่ม stop ได้เลยนะครับอ่าก็ประมาณนี้ครับ ทีนี้เราก็มาดูเลยครับว่าไฟล์ที่เราอัดไว้เมื่อกี้นะครับ อยู่ตรงไหนนะ ตอนนี้เราเก็บไว้ที่ document Bandicam นะฮะไปที่ this พี ซี นะครับ document ก็ Bandicam นะครับ ก็คือไฟล์เมื่อกี้ครับ ก็คือไฟล์นี้ฮะอ่าลองเปิดเข้าไปดูฮะอ่าตอนนี้ทุกอย่างนะฮะที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอก็จะถูกบันทึกไว้นะนะเห็นไหมฮะ ก็มีทั้งเสียงทั้งภาพนะ
ทีนี้ถ้าเราจะต้องการเปิดไฟล์ขึ้นมานะครับนะครับ แล้วก็เปิดมาได้ แล้วก็ present ได้เลยนะครับ present พูดไปจนจบนะฮะ
นะ ประมาณนี้นะฮะ โอเค